สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนเมษายนปี 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วเป็นชาวพฤษภรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และชาวลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวตนดาวตนุลักษ์ของท่านนะคะ ก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์ตลอดทั้งเดือนยังคงอยู่ในภพโยกหลังในภพลาภะนะคะ มีการถอยหลังพักองศาตั้งแต่ 11 มีนาคมจนถึง 23 เมษายนค่ะ แต่จุดนี้เมื่อดาวตัวตนถอยหลังมาอยู่ในภพลาภะ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับการจัดสรรปันส่วน การแบ่งผลประโยชน์บางคนจุดนี้นะคะมีเกณฑ์ได้รับลาภยศชื่อเสียงลาภผลต่างๆ หรือมีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนสนิทค่ะ และเจ้าบ้านดาวพฤหัสก็มาทับตัวท่านอยู่ครองตำแหน่งจุลจักรกุมร่วมมฤตยูแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่าใครที่รอคอยเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินมรดก ใครที่รอคอยงานใหญ่อยู่รอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะคะ มีเงินทอง มีสิ่งที่ทำให้เจ้าชะตาได้ประสบความสำเร็จนะคะ เรียกว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนหนุนหลังดวงชะตาของตัวท่านนั่นเองค่ะ และดาวลาภะเป็นจุลจักรทับตัวแบบนี้ต้องบอกว่าทับในเรื่องของสิ่งดีเรื่องดีส่งผลไปในเรื่องของคู่สัญญา สัญญาจ้างงาน สัญญาในการทำธุรกรรมต่างๆ รวมถึงเรื่องของคู่ครองคนรักด้วย เพราะจุดนี้พฤหัสก็เล็งมายังเรือนคู่ของท่านนั่นเองค่ะ เพราะนั้นจึงส่งผลส่งคุณให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ได้รับในเรื่องของความสำเร็จต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะกุมร่วมกับดาวราหู ราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงาน เพราะฉะนั้นจึงมีความสัมพันธ์ทิศทางสัมพันธ์ไปในเรื่องของการงานต่างๆ เกิดงานทับตัว เกิดงานเยอะ เกิดผลสำเร็จ เกิดเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การปรับฐานเงินเดือนเกิดขึ้น ในช่วงวันที่1ถึง14 ค่ะ อาทิตย์ก็ร่วมด้วยกับดาวตัวตนของท่านก็เป็นดาวคู่สมพล เพราะฉะนั้นมีผู้สนับสนุนในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างเพราะดาวศุกร์เป็นดาวอริ แต่เมื่อมีปัญหาบางคนได้ร่วมงานกับคู่แข่ง บางคนจับมือเป็นพันธมิตรกับบริษัทคู่แข่งบริษัทการค้า มีการปรับปรุงระบบการงานต่างๆ ดาวอริทับลาภะนะคะ เป็นมหาอุดแบบนี้ต้องบอกว่าปัญหาเข้ามาแต่ปัญหาจุดนี้ค่ะ โปรเจกต์นี้จะทำให้ท่านได้รับในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการปรับระดับที่จะเกิดขึ้น เจ้านายมองเห็นการทำงาน มีคนดูการทำงานของท่านอยู่ และดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำถึงแม้พุธจะเป็นประเป็นนิด เอาข้อดีก่อนเลยนะคะ ถือว่าเป็นธาตุที่ให้คุณ ดาวที่ให้คุณ เพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นดาวการเงิน การเงินจึงมักมีการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องคนอื่น ได้ยิบย่อยได้บ่อยๆนะคะ และตัวท่านก็แสวงหารายได้เพิ่ม รายได้ที่มาเสริมให้กับตัวเองค่ะ บางคนจุดนี้มีเกณฑ์ได้ทำงานเสริมทำงานพิเศษที่จะเกิดขึ้น และดาวพุธนอกจากเป็นเจ้าเรือนการเงินยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะ บริวารดีนะคะ แต่อาจจะต้องเสริมในเรื่องของทักษะการสื่อสารคำพูด อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดการสื่อสารกับลูกน้องด้วย เพราะว่ากลุ่มร่วมกับดาวพระราหู พุธราหูเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ก็อาจจะมีเหตุของการสื่อสารผิดพลาด มีเหตุของการทำสัญญาบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเงิน เกี่ยวข้องกับธุรกรรมที่สำคัญกับเรื่องของการงาน เพราะนั้นจุดนี้เมื่อดาวตัวตนของท่านได้กำลังดี ท่านเองจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้ดีที่สุดในภพเรือนนี้ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์นะคะ หรือว่าเรื่องของรายละเอียด ส่วนข้อเพิ่มเติม เอกสารการแก้ไขต่างๆ ตัวท่านต้องเป็นคนที่ตรวจทาน ตรวจสอบเอกสารเองนะคะ ไม่ให้ความผิดพลาดเล็ดลอดออกไปลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ดาวพระพุธจุดนี้ก็จะมีการปรับเนื้อปรับตัวแล้วจะเกิดเรื่องดี การเงินมีเกณฑ์ได้เงินเป็นทีม มีเกณฑ์ได้เงินก้อนมาแบ่งกันกับทีมงานของตัวท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้บริวารหน้าใหม่ ถึงแม้บริวารของท่านจะมีทักษะน้อย จะมีเรื่องของปัญหาการสื่อสารบ้าง แต่ในภายหลังจะสามารถที่จะทำงานกันได้ แล้วก็เกิดผลสำเร็จได้นะคะ เนื่องจากเป็นธาตุที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องของทิศทาง การทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ก็เกิดผลสำเร็จ อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าหยินหยางก็ได้ค่ะ มีความลงตัว ขาวกับดำทำให้เกิดความลงตัว ทำให้เกิดเรื่องของความสำเร็จของเนื้องานที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ พอวันที่ 14 เมษายน อาทิตย์ยกมาเป็นมหาอุดในภพวินาศของท่านนะคะ จุดนี้ต้องบอกว่าอาทิตย์มีกำลังร้อนแรง และดาวอาทิตย์เป็นดาวพันธุของท่าน พันธุวินาศเอาข้อเสียก่อน อาจจะมีเรื่องของการต้องซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ อุบัติเหตุ อุบัติภัยเกิดขึ้นได้ เพราะไปอยู่ในบ้านของดาวอังคาร ระวังเรื่องของฟืนไฟนะคะ เรื่องของไฟฟ้า เรื่องของความร้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่จุดนี้เมื่อดาวอาทิตย์ได้กำลังมหาอุด ก็เรียกว่าหนุนหลังตัวท่าน ตามหลังตัวท่าน อาจจะมองไม่เห็น มีคนสนับสนุน มีคนคอยส่งเสริม หรือบางคนมีเกณฑ์ได้ทรัพย์มาแบบลับๆ ได้ทรัพย์สินมรดกที่เกี่ยวกับการแบ่งส่วนในบ้าน ได้รับเงินส่วนแบ่งจากครอบครัวของท่าน ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูในภพการงานของท่าน ภพการงานมีดาวพระเสาร์อยู่ สุภกรรมะ ความสำเร็จยิ่งใหญ่มั่นคง เพราะดาวเสาร์จุดนี้เป็นตำแหน่งเกษตรเรือน2 ดาวเสาร์เดินเสริฐด้วยตั้งแต่ 18 มกราไปจนถึง 27 เมษา มีผู้สนับสนุน มีคนที่เร่งการทำงานของท่าน หรือตัวท่านเองค่ะ เร่งในเรื่องของความสำเร็จกับงานบางอย่างที่จะเกิดขึ้น มีคนคอยช่วยเหลือให้งานที่ต้องรับผิดชอบ ให้งานเกี่ยวข้องกับงานบริหารเข้ามา ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เมษายนค่ะ ดาวพระพุธร่วมเกิดเป็นดาวคู่สมพล แต่พุธนะคะ จุดนี้เขาถอยหลังค่ะ ถอยหลังได้ตำแหน่งจุลจักรเทวีโชค เพราะฉะนั้นจุลจักรยิ่งใหญ่ในเรื่องของการเงิน เงินเยอะนะคะ มีเงินสนับสนุนจากเรื่องการงาน ใครทำโปรเจกต์ลับต่างๆ รอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้เงินสนับสนุนก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้รับได้ร่วมงานกับบริวารคนเก่าที่เคยออกไปแล้วนะคะ ที่เคย มีเรื่องการร่วมงานกับท่านมาก่อน กลับมาส่งเสริมกลับมาช่วยเหลือกันนะคะ และดาวพุธเนื่องจากเป็นดาวปุตตะ ปุตตะกัมมะ มีการเกิดขึ้นใหม่ของงาน มีโปรเจกต์เกิดขึ้นใหม่ มีการสร้างแฟรนไชส์ มีการสร้างเครือข่ายของงานนะคะ มีการขยับขยายงาน ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการงานเกิดขึ้นค่ะ และเรามาดูดาวอังคารกัน ดาวอังคารมาอยู่ในภพแห่งการสื่อสารภพที่ 3 ของตัวท่านนะคะ อยู่ในราศีธาตุน้ำเรียกว่าเป็นราศีแม่ธาตุนะคะ อังคารหมายถึงความขยันความอดทน ได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิดนะคะ และช่วงตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึง 9 เมษายน อังคารยังคงมีการหมุนอยู่กับที่นะคะ เรียกว่าบางครั้งการสื่อสารอาจจะมีการทบทวนตัวเอง อาจจะมีการคิดมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ แต่ก็เชื่อว่าจะเกิดผลดีกับตัวท่านได้ บางครั้งค่ะมีอารมณ์เครียดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะอังคารจุดนี้เป็นเจ้าเรือนวินาศ ระวังเรื่องความเครียด ความคิดมากนะคะ หรือว่าความหุนหันพลันแล่นจะก่อเกิดผลไม่ดีกับตัวท่านได้ อังคารเป็นนิจกำลังค่อนข้างน้อย เพื่อนอาจจะชักชวนกันไปในเรื่องที่เกเรในเรื่องไม่ดีการดื่มการกินการเที่ยว หรือไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีเพื่อนเข้ามาหานะคะ มีเพื่อนในโซเชียลออนไลน์ดีกว่านะคะ เพราะดาวอังคารเป็นดาววินาศ วินาศสหัชชะ เพื่อนในโซเชียลออนไลน์ก็จะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดในการแก้เคล็ดในการที่จะใช้ชีวิต ระดับสังคมของท่านรอบระยะเวลานี้เรียกว่าท่านจะปรับเนื้อปรับตัวได้ยาก ท่านอาจจะชอบเก็บตัวเงียบ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร หรือรอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านอาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องการงาน ในเรื่องเบี้ยส่วนต่าง ในเรื่องของการเงินต่างๆ ที่ท่านจะได้มานะคะ มองว่าอาจจะไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องของสังคม connection มากนัก จนเผลอเรอลืมไปในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆ หรือการไม่แคร์สังคมของท่านอาจจะส่งผลในเรื่องของการงานมีบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะจุดนี้ดวงดาวโยกสัมพันธ์ถึงกันนะคะในภพลาภะดาวอังคารค่ะ ก็โยกถึงดาวตัวตนซึ่งอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นจะมีเพื่อนยังคงเกิดเป็นมิตรสหาย เกิดเป็นคู่มิตรในภพสหัชชะ แต่อาจจะมีเรื่องของการต้องกระตุ้นตัวเอง แต่เชื่อได้ว่าเมื่อดาวตัวตนของท่านส่งกำลังสูง ชาวลัคนาราศีพฤษภ จะกระตุ้นผลักดันตัวเองไปในทิศทางที่ทำให้ท่านเองได้ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานลาภยศชื่อเสียงเงินทองที่จะได้มานั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระเกตุตลอดทั้งเดือนอยู่ในภพพันธุกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนเกิดขึ้นเยอะกิจกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับการโฟกัสความมั่นคงการสร้างหลักปักฐานบางคนอยากได้บ้านก็ได้บางคนอยากกู้ธนาคารอยากซื้อรถก็ได้นะคะรอบระยะเวลานี้กระตุ้นความอยากได้ท่านไปมาหาสู่กับคนในครอบครัวค่อนข้างบ่อยในช่วงรอบระยะเวลานี้แต่บางคนจุดนี้ดวงดาวบ่งบอกว่าอาจจะมีเรื่องเครียดได้ในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนเพราะว่าดาวพันธุมาอยู่ในภพวินาศนะคะหรือบางคนค่ะถ้ามีการเดินทางร่วมกับคนในครอบครัวรอบระยะเวลานี้อาจจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้นะคะเพราะอาทิตย์อยู่บ้านอังคารอังคารมาอยู่บ้านจันทร์อยู่ในภพสหัชชะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆความล่าช้าความผิดพลาดในทริปของการเดินทางลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวพฤษภค่ะ และสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอังคารอีกแล้วนะคะดาวอังคารเป็นนิจในภพสหัชชะก็รอบระยะเวลานี้เชื่อว่าสิ่งต่างๆอาจจะมีเรื่องของการ connection การพูดคุยกันบางคนนะคะคู่ครองของท่านรอบระยะเวลานี้อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนกับตัวท่านแต่ว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่เพราะว่ากำลังของคู่ค่อนข้างน้อยหรือบางคนรอบระยะเวลานี้อาจจะมีภาวะคุยไม่ลงรอยกันการคุยสิ่งต่างๆไม่ลงตัวกันก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจากดาวคู่ของท่านยังคงมีการมนอยู่หรือบางคนค่ะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะทำงานในเรื่องของการทำงานในเรื่องส่วนตัวลักษณะแบบนี้คู่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารเรื่องคำพูดบ้างแต่ให้เข้าใจนะคะภาวะอารมณ์บางครั้งหุนหันพลันแล่นแต่เขาก็กำลังพิจารณาตัวเองเขาก็กำลังที่จะขยับตัวเองเพื่อก้าวไปสู่จุดที่จะทำให้เกิดฐานความมั่นคงไม่มีใครที่อยากจะหงุดหงิดอารมณ์เสียตลอดเวลานะคะแต่บางครั้งอาจจะมีปัญหาที่เข้ามากระตุ้นเราอาจจะไม่รู้ท่านอาจจะไม่รู้นะคะเพราะนั้นทำความเข้าใจในมุมของเขาในมุมของเราเมื่อเราอยู่กันคนละจุดอยู่กันคนละมุมทิศทางการมองเห็นจึงมีการเบี่ยงเบนที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะเข้าใจเขาเข้าใจเรานะคะจุดนี้ค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องความรักเรื่องเงินทองและเป็นดาวตัวตนของท่านเข้มแข็งเชื่อว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะท่านรู้ว่าสิ่งใดควรบริหารจัดการอย่างไรนะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องความรักเพราะภพลาภะนะคะเรียกว่าเป็นปุตตะของปัตตนิเป็นความรักที่เกิดขึ้นใหม่ได้นะคะและดาวที่กุมร่วมก็เป็นดาวพลังแห่งรักเป็นดาวเรื่องของความลุ่มหลงได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นระมัดระวังมือที่3ที่จะเข้ามาถึงแม้จะเห็นข้อดีของเขาก็ตามสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วส่วนสำหรับคนโสดอย่าเจ้าชู้มากนักนะคะหรือท่านอาจมีเกณฑ์ค่ะได้พบเจอคนที่มีเรือพ่วงมาแล้วมีบุตรมีลูกมาแล้วลักษณะแบบนี้หรือมีภาระพันธะผูกพันแต่คู่ของท่านความรักของท่านจะส่งเสริมให้ ได้รับในเรื่องของผลประโยชน์ บางคนได้การเงินเข้ามา บางคนได้ในเรื่องของทริปการท่องเที่ยว ความสุข ความใส่ใจ ซึ่งกันและกันเป็นเรื่องของความสุขใจ เป็นเรื่องของความบันเทิงลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ และฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ ดิฉันได้จะทำคลิปดาวย้ายแล้วตามไปฟังได้นะคะสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาในรอบปี 2568 ใน playlist ค่ะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่าง ท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจร บริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนะคะ ขอบพระคุณอย่างมากค่ะ และดิฉันจะทำการสอนออนไลน์ ภาคการพยากรณ์นะคะ จะมีการสอนพื้นฐานตัวต่อตัว แล้วก็มีการเรียนกันเป็นกลุ่มไม่มีวันหมดอายุค่ะ จะมีการถามตอบแล้วก็ยกตัวอย่างกัน ใครสนใจก็ทักมาหาดิฉันได้ จะได้มีอาชีพติดตัวไว้เช็คดวงของตัวท่านเอง แล้วก็เช็คดวงของบุคคลรอบข้าง หรือเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์นะคะ มาปรึกษากันได้ค่ะ 9,900 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วสำหรับชาวพฤษภค่ะ สวัสดีค่ะ